สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ ช่องโจ้โลกจำครับ มื้อนี้บรรยากาศเอาข้าวขึ้นเล้าครับ มื้อนี้ก็สิมีแบบพ่อใหญ่ผู้เฒ่านำบ้านครับ ทีมงานครับ คนที่เขารับชมรับชิมก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ช่องโจ้โลกจำนำครับ มื้อนี้ก็กดกระดิ่งให้พร้อมนะครับผม พุ่นเว้าปุ๊บมาแล้วพุ่น เจ๊ใหญ่มาครับ เจ๊ใหญ่ ได้ฉายาในหมู่บ้านเอิ้นเจ๊ใหญ่ครับผม เจ๊ใหญ่มาแล้ว เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต ไปหาซื้อหยังบุนั่น ดังแค่แรงแค่แรงเด้อ นี่ครับบรรยากาศครับ พูดแล้วครับ สุดทางครับผม เอาเขาจะได้กลับมาเบิดบ้านครับมื้อนี้ มาม่วนนำกันครับมื้อนี้ บรรยากาศมันม่วน ผู้เฒ่าท่านนี่ก็สิม่วนนำกันครับผม นี่ครับ ค่าตัวคนละ 20 บาทครับมื้อนี้ เป็นไงครับ โอ้ ใส่มือเลยดิพ่อใหญ่ คือจาบแท้ บ่ นี่ครับ ตัวเอกเขา สีเสื้อกับสีอันนี้ไหม คือกันแต่
นี่ละ ตัวเต็งเลยนี่ ตัวเต็ง
ตัวเต็งติ
งานใดครับบ่มีบักเขียสี
เหลือง
สีเหลืองเนี่ยมัน
บ่แล้วอ่ะ
ว่าถุงละ 5 บาท
นี่ครับ อันนี้เพิ่นมาถ่าแต่ตี 5 ครับเนี่ย อันนี้มาถ่าแต่ตี 5 นี่ครับ โครงการของโจ้โลกจำ ครับ เก๋อัดเฟียงก้อนครับ ไว้ถ้าขายนะครับเด้อ ปีใหม่ไผอยากได้ก็มาซื้อได้ครับ เฟียงอัดเฟียงก้อนครับ คล้ายๆว่าไว้เป็นแนวนั่งสินะ เกี่ยวข้าวแล้วเขาก็อัดเฟียงต่อครับผม ท่านนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเกี่ยวข้าวครับ โอ้ <laughs> เกี่ยวข้าวปะนะ เอาข้าวขึ้นเล้าครับช่วงนี้ ได้พ่อใหญ่ คือเป็นนายฮ้อยงัวควายหลายๆนะครับนี่ บ่ธรรมดาเด้อครับนี่ ใส่เสื้อสงสิ
ขมิ้นอยู่นี่เลี้ยงงัวแม่
เห็นครับ
ใบตะหีมันเล่นได้แบบนี้ล่ะ เอิ้นว่าเบิ่งหีฟรีอะ
เบิ่งหีฟรีว่ะ
เออ ดูหีฟรี ก็ยิ่งมีกำไรเขาว่านี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่นน่ะ
คือดีนะวะ
เออ
เจ้าก็ยังเป็นโฆษกเก่าเนาะ
เออ
นึกว่าอันพิธีกรใหม่ครับ
เพราะว่า
การเว้าไหม
คันผู้ใดว่ามันบ่ดีอย่าไปเลี้ยง แต่ว่าคันผู้ใดว่ามันดีก็นี่ล่ะของแท้
งานเดินฟรี มีหีดูดิ
เออ มีหีให้ดู
<laughs> หีหยัง หีงัวเนี่ย
เออ มีหีให้ดู
โอ้ งัวควายเราหลายครับ
เออ
นี่ครับ ก็มาแบบบรรยากาศม่วนๆครับ กับโจ้โลกจำมื้อนี้ ได้คนทีมงานทั้งหมู่บ้านเพิ่นมาเอาของซอยครับ บ่หลายดอกครับ แต่ว่าสุดถนนพุ้นละ ฮอดรถจอดพุ้นละครับพุ้น ไปได้พ่อใหญ่ คืออยู่อันเนี้ยแต่เจ้า นี่ว่าเอาเสียกงัว
เสียกงัวพญาดามันของเลย เลยกดให้เรา เออ
ว่า
เออ นั่น
เออ นึกว่าดึงติ โอ้ กำลังมัดเข่าป่ะครับเนี่ย โอ้ ฝีมือมัดเข่าระดับหนึ่งนะครับนี่ ได้จักเป๊กไหมครับ
ครับ ได้เป๊กเดียวครับ
ได้เป๊กเดียว ครับ จะว่าไปเต่ามาอีก แต่ว่าเดี๋ยวผมไปหาเป๊กกันนะมา
ได้เป๊กหนึ่งครับ
เดี๋ยว อบต. มัด เมื่อคืนก็พาผมเมาครับ แต่ครับผม คือนักเรียนเซลเซ่ใส่ครับ บ่หนาแม่ย่าไปเล่นน้ำเลยครับผม มาครับนี่ ติดตามช่องโจ้โลกจำ ให้เขาออกไปขายกันต่อครับผม นี่ครับอัดเฟียงเรียบร้อยครับแต่มันเท่าแล้วดอก ประมาณอยู่300กว่าก้อนครับ300 200กว่าก้อน นั่งได้พร้อมครับสนใจสามารถส่องโจ้โลกจำนะครับตอนนี้เขากำลังอัดหลายก้อนอยู่บ้าน200-300ก้อนแล้วครับสั่งมาเลยครับ หรือไผมาเล่นน้ำมันก็สิผ้านั่งอันนี้แหละครับตายกันสิเผาย้อนอันนี้แล้วนี่ มาเขามาได้ครับตอนนี้เขาก็กำลังอันนี้เฮ็ดอยู่ว่าจะแล้ว ฮะ โอ้สัตว์บอกแบบนั้นบ่ขายครับ <laughs> มาครับเนี่ย ป้า <laughs> คนแบกเขาให้ครับมื้อนี้ไหม สุดยอดอีหลี ให้ติดทันเราเอา นี่ครับ ทงผูกับทงผู เดี๋ยวขึ้นเล่าครับผม ผลครับท่านปกติกำลังเฮ็ดกันดีครับ อยู่ประมาณพุ่นครับพุ่นฮอดหน้ารถพอดีนะ บ่รู้ว่าถุงจะพอบ่เอาถุงมาลอยกว่าถุง อันนี้ก็รถแรกครับใกล้เต็มแล้ว พุ่นครับเพิ่งไปแล้วครับรถแรกนี่รถสองครับ นี่ครับทีมงานเฮากะบรรยากาศเมื่อวานน้ำกันครับก็ส่องโจ้โลกจำเมิด ไปครับมื้อนี้ไปว่างกับมาซอยกันครับผมปุ่นเอิ้นหากันแล้วครับผมกำลังไปครับช่วงนี้เขาไปม้วนน้ำกันครับมื้อนี้เอาเขาขึ้นเล่าครับคือสิเรียบร้อยแล้วครับ กับเฮาอัดเฟียงไว้ครับไปอยากได้ราคาอัดเฟียงก็จังทักมาหาโจ้โลกจำได้ครับผมทาง Facebook โจมาแล้วนะครับเด้อหรือก็ คล้ายๆของไงว่าทัก Facebook แล้วครับไงก็ต้องคอมเมนต์ทั้งใต้มาเล่นน้ำกันครับ นี่ครับเฟียงเฮาก็อัดไว้เป็นแบบนี้ครับ อัดไว้หลายประมาณอยู่200ก้อน200กว่าก้อนอยู่ครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่มังเอาเข้าขึ้นรถครับผม ห้าแล้วครับผมช่างบาก็มาเหมือนเดิมครับหมู่บ้านมาซ่อมรถมือนี้มาแบกเขา โซเฟอร์จักเป็กมาครับ บ่โซเฟอร์ตลอดเอาครับวันนี้
อันนี้กูจะบอก อันนี้เขาปลูกเอาไว้ข้างฝาคนละ
ไปครับ แผนกแบกเขาโอ้ นี่ครับการเอาเขาขึ้นเรา หมู่บ้านสร้างบากก็มาเปลี่ยนลมครับมื้อนี้มาขึ้นเขาซอย <laughs> หอดนาเราเรียบร้อยครับกะทิมืดเนี่ยจักหน่อยครับเฮ็ดตะบายสองหอดคำกัก ใส่สร้างบาคุมอีหลีครับหมู่บ้านใส่มาเฮ็ดล้อรถมื้อนี้ใส่มาเฮ็ดเข่า
ไม่ดีรอดงานนอกงาน
มื้อนี้งานนอกอีกแล้วครับลุง
ไม่ได้งานไปยางไม่ได้เสียงานนอกเข้าขึ้นเรา ฟังน้องเอ้ยถือโจ้โลกจำจิตตัวโทรมาลุง มาดวนงานนอกงานนอกสองเสียนมาสั่นมา มึงคักเด้อกูได้เงินพันอีกเลยเด้อวะ มือคืนนี่ทั้งได้เงินพันทั้งได้กินเนื้อย่างเนาะยามเก่าอ่ะเพิ่นน่ะ มาวันบ่มีหยังมาเอื้อนมากันมากอกเข่าหาแดกดางเอ้ยว่ะ มึงเด้อว่ะมึงเด้อว่ะ
ตัวครับตัว
ตัวเนี่ยเด้อว่ะ
คุณครับบรรยากาศทางกอกเขาครับ
หมดแล้ว
ยังครับพุ่น ยังว่าเบิร์ดครับอีกทั้งหลังอีก ได้อยู่ครับอันนี้
เก่าคักเนี่ยเพิ่น
หมดแล้ว
เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนว่าคันนี้เขาเอาเขาขึ้นเราได้ป่ะ อันนี้
ซุ่มมัน
เปลี่ยนพัดรถเข้าไปครับ แก๊งวัยรุ่นสุดหล่อของบ้านมันแก้วครับ ย้ายรถเป็นข้าวเหนียวครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียว นี่เป็นเล้าสองเล้านะ สามเล้าพอดีครับ เล้าข้าวเหนียว เล้าข้าวเจ้า เล้าข้าวปลูก อันนี้ก็จะเป็นเล้าข้าวเหนียวของเฮาครับ โอ้ <laughs> ได้ อบต. มาซอยพอดีครับผม ตอนนี้กำลัง โอ้ จะเป็นถือขวดดีเนาะ เออ สปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์ ไปแล้วครับ ล่าสุดครับ เฮ็ดกุญแจเล้าเสีย รุ่นตัดเอานะ บางหันทุบเรียบร้อยแล้ว เราเนี่ยก็จะเป็นเล้าข้าวเหนียวครับ ล่างพี่ก็จะเป็นเล้าข้าวเจ้า ถ้าเราแล้วครับ เปิดไปอีก แต่ว่าใกล้เต็มแล้วนะ ยังแต่เหล้าเซ่ตอนนี้ นี่ครับทีมงานเฮา ดีเด้ มีน้ำเก๊กฮวยมาพอดี เออ ลืมถ่ายสุดหล่อว่ะ แต่ว่าหน้ามืดว่ะ บ่เห็นหุงเลยเดี๋ยวนี้ โสดปะเนี่ย โสดปะ มีผู้สาวอายุ 60 ปีกำลังติดต่อหาวัยรุ่นนี่ <laughs> ครับ รถสุดท้ายกำลังได้ครับ ค่ำครับ จนค่ำจนได้ครับผม นี่ครับ บรรยากาศในบ้านครับ เปิดประตูที่วัน
เออ เดี๋ยวแม่สิไปตีรถเมล์ มาตีเลย รถเมล์แม่สิตีเลย รถเมล์นี่ ไม่รู้เรื่องเลยนี่
มื้อนี้จำบ่ได้คู่นี้มา เฮาก็บ่ได้กินข้าวครับมื้อนี้ โอเค เฮ็ดแนวกินคนเดียว
มีต้มยำ
วันนี้มีต้มยำเหรอครับ
ไก่ ตำมะกรูด
ปื๊ด ทอดหมู ทอดไก่ ต้มยำ
โอเค ทอดไก่แล้วแล้ว
ครับ มื้อนี้อุตส่าห์ซ้อนแล้วมาเลยบ่ครับมื้อนี้
<laughs> แม่ครัวว่าอย่าไปกับเขาคือเรา ว่ามันแล้วแล้วเลยทักมานั่น
แล้วจังใดครับ แถวหนึ่ง <laughs> ยาวสุดถนน
เขาหลายเนาะ จะหาสอบเนี่ยเด้อ เอารถเมื่อแกเอาเหรอนั่น
รอบปีนี้คือว่าได้หลาย ปีหลังคนจะหกสอบ
ได้หลายว่าซั่นครับ
จ้า หมองเดือนหนึ่งก็จะ
ใครอยู่คู่นี้มันไม่ได้กินซอยครับ
หมองหนึ่งได้เกี่ยวอ้อมนะยาย
อันนี้ก็คุณแม่ครับ เมื่อยไอแลบเป็นตะไบสองหมดแล้วเพิ่นว่า ไปถ่าตะไบสองยังหอดค่ำอยู่ครับผม
ปิด
ปิดบาทติ ปิดคลิปให้นะ
พ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ มื้อนี้เมื่อยแล้ว เมื่อยอีหลี เมื่อย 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 แล้วพ้อกันคลิปต่อไปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ